สวัสดีครับสวัสดี FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมโอนิการายงานตัวนะครับจากตูรินประเทศอิตาลีนะฮะยังคงทำงานอยู่ที่ประเทศอิตาลีนะครับแต่ก็ไม่ลืมในการที่จะมา นั่ง วิจารณ์แตกประเด็นในประเด็นที่น่าสนใจนะครับซึ่งในคลิปนี้เราจะพูดคุยถึงสถานการณ์ของท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันกันหน่อยนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะทราบแหละว่าผมเองก็เป็นสาวกเอเวอร์โตเนียนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะทำคอนเทนต์เอเวอร์ตันด้วยนะฮะซึ่งแน่นอนแหละ ว่าคอนเทนต์วันนี้มันทำให้ผมต้องมานั่งคุยละเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ของเอเวอร์ตันเนี่ย ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวเราจะมานั่งคุยกันแล้วกันนะฮะเรื่องของเอเวอร์ตัน ฟังจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาด้วยครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรนะครับ เรื่องราวของเอเวอร์ตัน คือตอนนี้ผมบอกเลย มันบีบหัวใจ บีบหัวใจจริงๆนะครับผมรู้สึกว่า ซีซั่นเนี้ยเป็นซีซั่นที่ น่าจะเหนื่อยกว่าปีที่แล้วของแฟรงค์ลัมพาร์ดถ้าใครจำกันได้นะครับถ้าใครได้เห็นภาพนิ่งหรือว่าจะเป็นคลิปเคลื่อนไหวเนี่ย ทุกคนคงทราบดีว่า ในช่วงซีซั่นที่แล้วนะครับซีซั่นที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ไป ที่ประเทศอังกฤษ ก็คือเป้าหมายหลักเลย ไป ดูใจทางเอเวอร์ตันหน่อย3เกมสุดท้ายก็ไม่รู้ว่าจะหมู่หรือจ่าจะออกหัวหรือก้อย จะตกหรือไม่ตกตอนนั้นไม่รู้เลยครับคือพอสถานการณ์มันแย่เนี่ย ก็จะตีตั๋วเครื่องบินแล้วก็บินไปเลยครับแบบดื้อๆเลยครับ ง่ายๆตรงนี้สุดท้ายก็ได้เห็นเอเวอร์ตัน รอดจากการตกชั้น นะฮะได้เห็น สิ่งมหัศจรรย์ที่เรียกว่าฟุตบอล ที่เรารู้สึกได้ว่าตราบใดที่ยังไม่สิ้นเสียงนกหวีดนะอย่าเพิ่งไปยอมแพ้ต้องเชิดหน้าสู้เอาไว้ ทุกวินาทีคือความหวังผมได้อยู่ในสนามในวันนั้นนะครับไอเกมที่เอเวอร์ตันแซงหน้าเอาชนะคริสตัลพาเลซ 3-2 วันนั้นบ้าคลั่งมาก หลายคนคงจำกันได้นะครับเหตุการณ์นั้น เอเวอร์ตันถูกนำก่อนจากคริสตัลพาเลซนะฮะ แล้ว มันสถานการณ์มันแย่มากเลยเพราะว่าในเกมสุดท้ายเนี่ยต้องเจอกับอาร์เซนอลคือคุณแพ้แบบ แพ้แน่ๆประมาณ 70-80% นะนอกบ้านห่วยนะครับซีซั่นก่อน แต่สุดท้ายแล้วก็กลับมาแซงชนะได้ รอดตายครับ ยังคงเป็นไดโนเสาร์ ตัวสุดท้ายนะครับถ้ามองถึงถ้าไม่ใช่ทีมจาก Big Six เนี่ย ที่ยังรอดจากการไม่ตกชั้นนับตั้งแต่ที่ ฟุตบอลลีกสูงสุดอังกฤษเปลี่ยนชื่อมาเป็นพรีเมียร์ลีกนะครับ แต่ปีนั้นกับปีนี้ผมมองว่า สถานการณ์ปีนี้ มันหนักกว่า ผมรู้สึกได้ว่า ปีนี้นะครับเอเวอร์ตันเนี่ย มันขาดอะไรไปบางอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ การทำประตูใส่คู่แข่ง อันนี้ว่าตรงๆเลยครับ คือการทำประตูใส่คู่แข่งในแต่ละเกมของเอเวอร์ตันนะโอ้โห อะไรก็ไม่รู้นะครับคือถ้าเรามองตอนนี้เนี่ยผมกำลังมอง ตารางคะแนนไปด้วย ตารางคะแนนตอนนี้นะครับของเอเวอร์ตันนะฮะตอนนี้อยู่โซนแดง อันดับ 18 เตะไป 32 เกมชนะแค่ 6 เกม บ้าบอมาก 32 เกมชนะแค่ 6 เกมครับเกิดขึ้นกับแฟรงค์แลมพาร์ด 3 เกม พอมาถึงในยุคของชอนไดส์ชนะได้อีก 3 เกม มีเพียง 28 แต้ม 9 นัดหลังสุด ชนะแค่เกมเดียว แพ้ไป 4 เสมออีก 4 ชนะแค่เกมเดียวครับ แล้วในเกมล่าสุด เสมอกับคริสตัลพาเลซ โอเคแหละมันเป็นแต้มที่สำคัญนะเอาตรงๆนะ แต้มที่สำคัญเพราะว่าคุณไปเยือนพาเลซเนี่ย มันยาก คริสตัลพาเลซของปูรอยนะครับปูรอยฮอดสันเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ากำลังติดปีกบินเลย ทัพอินซีแห่งลอนดอนเนี่ยติดปีกบินเลย แล้วก็เป็นทีมที่ยิงประตูแบบเป็นกอบเป็นกำด้วยนะ ก่อนเกมเจอกับเอเวอร์ตันเนี่ยซึ่งผมเอง ก็ลุ้นอยู่ว่าเฮ้ยเอเวอร์ตันจะโดนเปล่าวะ คือถ้าโดนเนี่ยบอกเลยว่าลำบาก แล้วถ้าหากว่าคู่แข่งชนะพร้อมๆกันเนี่ยบอกเลยว่าสาหัสนะเอเวอร์ตันเนี่ย หายใจรวยรินเลยแล้วตอนนี้ก็เป็นแบบนั้น อาจจะต้องใช้เครื่องออกซิเจนช่วยในการหายใจด้วย นะครับ แต่เกมกับคริสตัลพาเลซเนี่ยมันถือว่าเป็นแต้มที่ล้ำค่าในการไปเยือน นะครับเพราะว่าทุกแต้มในนาทีนี้สำคัญมาก แล้วเอเวอร์ตันก็มีโอกาสในการที่จะเป็นผู้ชนะด้วย จากลูกยิงของอเล็กซ์อีโวบี้นอกกรอบนะครับแต่ว่าโดนเซฟ มีช็อตของโดมินิก คัลเวิร์ตเลวินกลับมาลงเล่นได้ก็ ไม่เป็นประตู แต่ก็ต้องชื่นชมทางแนวรับของเอเวอร์ตันที่สามารถต่อกรแล้วก็ต้านทานได้ ยังมีความเหนียวอยู่แต่สิ่งที่ขาดหายไปก็คือแดนกลางที่มันดูเบาลง จากการที่แดนกลางคุณไม่มี อับดุลลาดูกูเร่ที่ติดโทษแบนใช่ไหม แล้วก็โอนาน่ามันเลยทำให้แดนกลางเอเวอร์ตันเนี่ย มันแย่นะครับแต่ก็เอาตัวรอดจากลอนดอนได้ แต่ถ้าดูจาก อันดับตารางคะแนนตอนนี้ผมบอกเลยว่า มันจะเหลือแค่ 4-5 ทีม ในการหนีตกชั้นในครั้งนี้ 1 คือเซาท์แฮมป์ตัน 2 คือนอตติงแฮมฟอเรสต์ ที่แพ้ต่อลิเวอร์พูลมาแล้วก็ไม่ชนะใครมาแบบติดๆกันเนี่ย11 เกม 3 คือเอเวอร์ตันนะครับ 4 คือเลสเตอร์ แล้ว 5 คือลีดส์ยูไนเต็ด เพราะลีดส์เองก็แพ้ต่อฟูลแลมในเกมล่าสุด 5 ทีมนี้มีช่องว่างห่างกัน เพียงแค่ 5 แต้ม ผมขอตัดพวกเวสต์แฮมออกไปบอร์นมัธวูฟคริสตัลพาเลสที่ก่อนหน้านั้นเนี่ย ย้อนกลับไปสัก 2 สัปดาห์ก่อนเนี่ยเคยมาร่วมสนุกในท้ายตารางกับเอเวอร์ตันนะผมขอตัดไปก่อนเพราะว่าฟอร์มเขาดีกว่า แล้วดูจะมีความมั่นคงมากกว่า ก็เหลือแต่5ทีมเลยครับ5ทีม 3 ทีมผู้โชคร้ายจะเป็นใครตอนนี้ สื่ออังกฤษนะครับ หรือว่าร้านพูหรือจะเป็นกูรูเนี่ย ต่างมองว่าเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยแหละครับจะจองศาลาที่ 1 เพราะว่า ภาพรวมเนี่ยดูเบาไปหน่อย ตัวทำสกอร์ก็ดูจะไม่เฉียบขาดเฉียบคมเท่าไหร่แนวรับพร้อมเสียประตูทุกเมื่อ เหมือนในเกมล่าสุดนะครับที่เฮ้ยคุณนำตั้ง 2-0 3-1 แต่คุณโดนอาร์เซนอลโอเคยกเครดิตให้อาร์เซนอลที่เขาจะเยี่ยมอยู่แล้ว แต่คุณต้องปิดเกมให้ได้แต่เซาท์แฮมป์ตันทำไม่ได้ ตรงนี้ก็เลยโดนว่าเซาท์แฮมป์ตันน่าจะเป็นศาลาที่ 1ศาลาที่2เนี่ยเขามองว่าเป็น นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ เจ้าป่าอาจจะไม่รอดเป็น1ใน3ทีมน้องใหม่ที่ไม่น่าจะรอดที่เขามองกันฮะเพราะฟูลแลมดีนะครับแล้วก็บอร์นมัธดูดีขึ้นในช่วงหลังๆส่วนทีมที่3เนี่ยตอนนี้ลุ้นกันอยู่3ทีมนะก็คือลีดส์เลสเตอร์แล้วก็เอเวอร์ตัน แต่ เลสเตอร์เนี่ยหลายๆคนมองว่าพวกเขา ถ้าหากว่าเจอกับจุดที่ลงตัวมีความสมดุล เลสเตอร์จะพุ่งทะยานขึ้นไป คือแนวรับตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงโซนิคูมาใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนผู้รักษาประตู ตัวรุกใช้เจมี่วาร์ดี้ละ มีพัสันดาก้าละดูดีขึ้นครับเกมล่าสุดชนะวูฟด้วย ทีเนี้ยถ้าหากว่าตัดเลสเตอร์ไปลุ้นกัน2ทีมนั่นคือลีดส์กับเอเวอร์ตัน ลีดส์กับเอเวอร์ตันตอนนี้ก็ลุ่มลุ่มดอนดอน ยังไม่ฟื้นฟุบอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็แต้มเนี่ยห่างกัน1คะแนนเท่านั้น แต่เอเวอร์ตันเนี่ย กูรูบางคนบอกว่า น่าเป็นห่วงนะคือถ้าเรามองตั้งแต่การเปลี่ยนจากแฟรงค์ลัมพาร์ดมาเป็นชอนไดส์เนี่ย เขามองว่าเอเวอร์ตันสิ่งหนึ่งที่มี ดูดีขึ้นจากแฟรงค์ลัมพาร์ดคือเรื่องของระบบการเล่น เรื่องของความแน่นอนในการผ่านบอลมันดูดีขึ้นนะครับ แล้วคือเขาเรียกว่ามีระบบการจัดการภายในมันดูกระชับแน่นอนมั่นคงมากขึ้นแหละ แต่ เอเวอร์ตันเป็นทีมที่ เหนื่อยนะครับเหนื่อยกับการที่จะยิงประตูคู่แข่งในแต่ละเกม ต้องยอมรับณจุดนี้ ซึ่งมันเป็นจุดสำคัญ สำหรับทีมที่จะบรรลุเป้าหมายที่วางเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นการคว้าแชมป์คุณก็ต้องยิง แต่คุณก็ต้องเล่นเกมรับให้ดีถูกต้องไหมครับการลุ้น top four การลุ้นยูโรปาลีก หรือว่าจะเป็นการลุ้นหนีตกชั้น คุณจะเอาแต่ผลเสมออย่างเดียวไม่ได้ฮะ ถ้าแพ้บ่อยๆมันก็ไม่ดีถูกต้องไหมฮะแต่ทีนี้ถ้าเราได้เห็นนะ เอเวอร์ตันในช่วงหลังๆนะครับยิงประตูใครยากเย็นมาก คือถ้าชนะเนี่ยไอเกมที่ชนะแบบในยุคของชอนไดซ์ชนะอาร์เซนอล 1-0 จำกันได้ไหมฮะเกมแรกเลย ต่อมาก็ชนะในบ้านเจอกับลีดชนะ 1-0 ต่อมาก็ชนะเกมในบ้านด้วยครับคือเบรนท์ฟอร์ดชนะ 1-0 แต่หลังๆเนี่ยเราก็ได้เห็นว่าโอ้โห ยิงใครแทบไม่ค่อยได้สร้างสรรค์เกมได้นะ แต่ยิงไม่ได้ ไปบอลไปตายอยู่ที่แดนที่3ตายอยู่ที่กรอบเขตโทษ นั่นเป็นเพราะว่าอะไรครับ คือเอเวอร์ตันไม่มีกองหน้าตัวเป้าโป้งปิดบัญชี มันก็ไม่แปลกนะครับ ที่ในเวลานี้เอเวอร์ตันคือทีมที่ยิงได้น้อยที่สุดของลีกนะฮะ ก่อนหน้านี้เคยมีทีมที่แย่กว่าหรือว่าเทียบเท่า แต่ในเวลานี้ครับผ่านมา32เกมละ เอเวอร์ตันคือทีมที่ยิงประตูได้น้อยที่สุดแม่เจ้าอะไรวะเนี่ย บ้าบอมากแล้วคุณจะไปมีน้ำยาหรือว่ามีปัญญาจะไปยิงใครวะเนี่ย ผ่านมา32เกมคุณยิงแค่24ประตู24ประตูนะฮะ ในขณะที่ ทีมลำดับที่19อย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ยังยิงได้มากกว่าทั้ง2เม็ด หรือเซาท์แฮมป์ตัน ยิงได้มากกว่าเอเวอร์ตันทั้ง3เม็ด นี่คือข้อแตกต่างเลยในขณะที่อันดับใกล้เคียงกัน อย่างเลสเตอร์เนี่ยปีนี้32เกมยิงไป43ประตู แต่เอเวอร์ตันยิงไป24เห็นไหม เกือบครึ่งอ่ะ มันคือปัญหาที่แบบ โอ้ มองแต่ละเกมของเอเวอร์ตันแล้วมันละเหี่ยใจเหลือเกิน คือทำไมวะ ทีมฟุตบอลคุณต้องมีให้มันครบทุกองค์ประกอบสิเมื่อกี้เห็นไหมฮะ ระฆังดัง ข้างๆผมจะเป็นเหมือนหอนาฬิกานะฮะที่โรงแรมที่ผมพักอยู่ที่ตูรินเป็นหอนาฬิกาแล้วก็มันจะดังทุกๆแบบบ่าย2บ่าย3บ่าย4บ่าย5ระฆังจะดังอัตโนมัติเลยเอามาต่อเรื่องเอเวอร์ตัน เนี่ยฮะคือ เราได้เห็นว่าเฮ้ย มันไม่ใช่ยังดีที่ว่าเอเวอร์ตันเนี่ย เป็นทีมที่ ไม่ได้เสียประตูด้วยแบบ เป็นกอบเป็นกำไม่ได้เสียประตูมากมาย คือถ้าวัดกับเอาบอร์นมัธก็ได้บอร์นมัธเนี่ยเสียประตูไปถึง59นะครับอันนี้ก่อนเกมที่จะเล่นเจอกับเวสต์แฮมนะ แต่เอเวอร์ตันเสียไป46เนี่ย มันคือปัญหาสำคัญเลย เลยทำให้ตอนนี้ทำไม เอเวอร์ตันถึงหายใจรวยริน แล้วถ้าหากว่าคุณไปดูโปรแกรมที่เหลือครับโปรแกรมที่เหลือของเอเวอร์ตันตอนนี้พวกเขามีอยู่ในมือคือ6เกมใช่ไหมฮะ6เกม6 3 18 18แต้ม เอเวอร์ตันต้องการกี่คะแนนถึงจะรอดตายคือถ้ามองถึงตอนนี้เขาว่ากันว่า ถ้าทีมไหนทำแต้มแตะหลัก37 38เนี่ยอันนี้จะมีสิทธิ์รอด แต้มประมาณนี้ค่าเฉลี่ยนะ เอเวอร์ตันมี28ต้องการเท่าไหร่10อ่ะถ้าตีกลมๆไปคือ10จะได้มี38แล้ว10จาก18ใน6เกมที่เหลือ มันจะได้ถึง10หรอครับ เกมต่อไปโอเคข้อดีเล่นในบ้านต่อหน้ากองเชียร์เจอกับนิวคาสเซิลแต่ทุกวันนี้นิวคาสเซิลดูดีกว่าเอเวอร์ตันนะ แล้วมีตัวเข้าทำเยอะด้วยครับ ผมกลัวว่าเอเวอร์ตันจะยิงนิวคาสเซิลไม่ได้นะสิ หรือเกมที่ไปเยือนเลสเตอร์อันนี้สำคัญมาก6แต้มไปกลับเลย แต่เลสเตอร์นาทีนี้อาจจะมีความมั่นใจมากขึ้นแล้ว นะครับคือ อาจจะไม่เหมือนซีซั่นที่แล้วที่เอเวอร์ตันสามารถบุกเอาชนะเลสเตอร์ได้หรือจะมีเกมกับไบรตันไปเยือน2นัดติดด้วยนะโอ้โหแล้วไบรตันชั่วโมงนี้โคตรจี๊ดอ่ะ จี๊ดมากอ่ะ อาจจะแพ้ด้วยอ่ะต่อมาเปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้อ่ะคุณคิดว่าจะเอาอยู่เหรอฮะ ซิตี้ชั่วโมงนี้เข้ามาแล้วครับมีความสมดุลพร้อมเลย ไปเยือนวูฟเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายเห็นไหมในแต่ละเกมเล่นในบ้านเจอกับบอร์นมัธวันนั้นผมไม่รู้ว่าเอเวอร์ตันจะอยู่ถึงหรือเปล่านะ คือตอนนี้เหมือนกับแบบ อาจจะทำใจก็ไม่รู้ว่าจะ มีสิ่งพิเศษไหมมีจุด turning point หรือว่าจุดเปลี่ยนอะไรไหมแต่บอกแล้วว่าในแต่ละเกมที่ได้ดูอ่ะ คือมันเหนื่อยกับการที่ได้3แต้ม แล้วบางทีปีนี้อาจจะเป็นปีที่ เอเวอร์ตันต้องจำยอมในการตกชั้นก็ได้เพราะว่าการบริหารงานมันแย่มาก ซื้อตัวก็ไม่ค่อยดีคุณก็ได้เห็นแล้วว่าโดมินิก คัลเวิร์ตเลวินเขาไม่สามารถที่จะเป็น ตัวหลักลงเล่นอย่างสม่ำเสมอได้แต่คุณก็ไม่ซื้อกองหน้าในช่วงตลาดหน้าหนาวคุณไม่ดึงมาฟรีๆคุณไม่หาแบบพยายามให้มันมากกว่านั้นนะฮะ โห เห็นโปรแกรมแล้วก็เหนื่อย ไม่รู้จะพูดอะไรต่อมันเป็นคลิปที่ผมอยากจะมาระบายความรู้สึกก็แล้วกัน นะครับว่าเฮ้ยเอเวอร์ตันปีนี้มันดูหนักนะมันดูเหนื่อยมากเลยนะ แต่ถ้ารอดได้นะผมบอกเลยว่าโคตรปาฏิหาริย์เหมือนกันนะครับว่าต้องชื่นชมทางชอนไดส์ในการทำงานของเขาด้วย นะครับก็หวังไว้ว่าน่าจะรอดแหละแต่ก็ไม่รู้นะแกทำใจไว้ลึกๆนะครับ ว่าเอเวอร์ตันอาจจะโบกมือ bye bye แล้วก็ไป เริ่มต้น ที่เดอะแชมเปี้ยนชิพ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาไหมนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ฟังจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฮะส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด see first เพื่อเห็นก่อนก็ ชื่นชอบในแนวทางนี้ช่วยกัน support ช่องทางอีกาด้วยครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ